ก็ได้อยู่ โอ้ตีนี้เล่นเก่งตีนี้เล่นเก่งเลยผมเล่นสู้ไม่ได้เลยจริงๆเอาสวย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  โอ้ โอ้โอ้โอ้ไอเป็ดไอเป็ดมันโยนอะไรของมันเนี่ยเป็ดฮัลโหลช่วยพี่ก่อน แมวส่องเจอผมแน่นอนครับแต่ว่าผมกินได้ โอ้ตีโดนเฉยบ้าเอ้ย เล่นดีแปลกๆเนี่ยแต่ผมลุกไวอยู่ไม่น่าห่วง โอเคสวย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 ไป ยังใจร้อนไม่ได้ครับใจร้อนไม่ได้ ระวังระเบิด <laughs> นั่นแหละบอกแล้วว่าระวังระเบิด <laughs> สวย ชูว้าว ชุบ ไปละไปละไปละ มันไม่ตาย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 เอาดิเอาดิเอาดิลุกไวกว่านะลุกไวกว่านะลุกไวกว่านะหรือเปล่าวะ มันไม่ตาย มันไม่ตาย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  สวย น้ำแข็งมาโอเค ของดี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  ประสิทธิภาพเท่ากันครับขวดนี้ขวดนั้นเท่ากันเลย ว่าแล้วเท่ากันจริงด้วยเท่ากันจริงด้วยเท่ากันจริงด้วย ว่าเลย สวย เราขึ้นไปไม่ได้ครับแต่อย่างน้อยเราก็ไม่ลงไปข้างล่าง โอเค รอจังหวะนี้ โอ้โห สวยสวยสวยจัดเลย โอเค โอ้โห ดวงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง โอ้โห โอ้โหดวงมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเค โอเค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  โอเค โอเคสวย โอเคสวย โอเคสวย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 
Retreat.
สวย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 
The mouse has been caught.
นั่นแหละที่รออยู่สวย
There's a crack in the wall.
เยี่ยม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 
Mouse has been tied to a rocket.
ไม่น่าเลย เอ้ยมันมียาแปลงร่างอยู่โอเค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  เฮ้ยชนะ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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรผมว่าเราชนะผมว่าเราชนะ โอเคโอเคผมว่าเราชนะละขอโทษนะคุณหยางขอโทษนะคุณหยาง <laughs> ขอโทษนะคุณหยาง
A prisoner has been dispatched.
Bye, have a great time.
สาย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 แล้วเราจะมุดตามไปไม่ได้นะจบละ จบละโอเค โอเค โอเค โอเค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  คนมันมีดวงอะนะ โอ้โหโอ้โหโอ้โหเพียบเพียบเลยเพียบเลยโอ้โหของเล่นเพียบ สวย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  โอเค อย่าแปลงร่างก็พอ โอ้ยเชย เชยเชยเชย ไปหนึ่งนัดยิงไปสองก็โดดหลบได้ยิงไปสามก็โดดหลบสวยแต่วิ่งตามมาจังหวะนี้ยังส่องก่อนส่องก่อนส่องมาจังหวะนี้สวัสดียังไง โอ้โหหนูนักมายากลที่ไม่ถูกทรมานจนยอมรับผิดส่องนั้นสามารถมาช่วยเพื่อนได้โดยโยนน้ำแข็งสตันไปจังหวะนี้ทำให้ช่วยทางด้านนักสืบทัฟฟี่ไปด้วยครับเราการเป็นกดสตันแบบนี้ได้กล่องชกช่วยไว้ผู้
A mouse has been
เล่นแมวองค์นี้
pushed through a wedge of cheese.
โคตรบลูการ์ดตรงนี้ พลาดไปกระโดดมาช่วยเพื่อนได้การแม่งกลัวเราทำงานครับจังหวะนี้ผู้เล่นแมวยังไม่ส่องครับรอจังหวะการแม่งกลัวทำงานก่อนยังไงยังไงเอวิเฟอร์ลงมาข้างล่างสวัสดีสวัสดีนี่ไงโดนจุกไปสักหนึ่งทีน้ำแข็งสักหนึ่งก้อนน้ำแข็งสักสองก้อนได้ข่าวว่าช่วงนี้ร้อนเอาไปอีกก้อนละกันแล้วจบท้ายด้วยแก้ววาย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 เรียบร้อยน็อกเกลครับผม
A mouse has been rescued.
ไล่ทางด้านหนูน้ำยนก่อนหรือเปล่าไม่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 เอาไงเอาไงโอ้โหเจอกันป้าแบบนี้เรียบร้อยครับอุตส่าห์น็อกได้แต่ขาดโอกาสที่จะจับมาจังหวะนี้ยนเอ้าโดนพี่เอลด้าเฉยอ่ะสวัสดีพี่เอลด้าตีสักหนึ่งทีไม่ตายครับแล้วระเบิดใหญ่จังหวะนี้โอ้โห combo สวยงามครับคิงเจอรี่รับระเบิดใหญ่แล้วกดก่อนทำให้ระเบิดใหญ่ไม่โดนตัวเองแล้วโดนแมวเพียงฝ่ายเดียวแล้วเย็นโลกัสจังหวะนี้ยังหนูน้ำยน ทางด้านนักสืบท็อฟฟี่ตรงนี้กำลังหาโอ้แล้วคิงเจอรี่ตรงนี้มีน้ำแข็งครับน่าจะเอาน้ำแข็งมาเคลียร์กับดักหรือเปล่า ไปจังหวะนี้ยังไงจังหวะนี้ยังไงระเบิดไหมโอ้โหพี่เอลด้าไม่ เรียบร้อย ระเบิดมาถูกจังหวะจริงๆแต่เคลียร์กับดักไปได้แต่ก็แลกชีวิตของทัปปี้นะด้านครับปีศาจทัปปี้ช่วยไว้แล้วปิดสกอร์ด้วยทางด้านของ แจกันดำโดยนักกระบี่เจอรี่ครับแต่จังหวะนี้นักสืบเจอรี่ดันพลาดครับผมแล้วก็โดนสไปค์จับโยนมาหนึ่งทีโดนตีไปหนึ่งครั้งแต่ยังไม่ตายไม้ตีหนูซ้ำมาจังหวะนี้ดันวิ่งเตลิดไปหน่อยแล้วก็โดนปิดประตูใส่จังหวะนี้เรียบร้อยครับทางด้านว่านคุงหายตัวลำไปหนึ่ง combo ซ้อน เรียบทางด้านของช่วยฉันด้วยมานะ ไปครับได้อยู่ได้อยู่จังหวะนี้ไงจังหวะนี้ไงจังหวะนี้นี่ไงดีดกีตามสักหนึ่ง combo โอ้โหลำพลาดอย่างน่าเสียดายลำดับ2ไม่โดนแต่ลำดับ3ช่วยทางด้านนะครับเป็ดไม่ได้แล้วต่อด้วยลูกกอล์ฟจังหวะนี้น็อก KO ไปเลยครับผมสวยงามครับ แม่ มาครับน้องไทยออกมาช่วยละจังหวะส่วนบ้าครับเรียบร้อยน้อง KO ไปครับจังหวะนี้โดนจับมามัดเลยผู้เล่นหนูตามมาช่วยนักเป็ดช่วยไปครับโดนตีหนึ่งทีไม่เป็นไรครับแล้วจังหวะนี้การแม่งโกกำลังทำงานครับจังหวะนี้วานคุงบอกแย่แล้วเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยลูกก๊อฟปืนมือก่อนตีไม่ได้ติดซ่อมตีไม่ได้ติดซ่อมเรียบร้อยแล้วออกไป GG ครับผม <laughs>
ใครชอบคลิปวิดีโอคลิปนี้นะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe ด้วยนะ อย่าลืมไปดูในเพจ Facebook ด้วยนะ โอเคนะ แล้วเจอกันนะครับผม บ๊ายบายครับ